เวลาที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็หวังว่าการลงทุนนั้นนะมันจะให้ผลตอบแทนตามที่เราต้องการนะครับและทีนี้การลงทุนบางอย่างนะครับมันก็มีการจ่ายผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันเนาะบางอย่างก็จ่ายมาตุ้มเดียวทีเดียวเลยนะครับบางอย่างก็ทยอยจ่ายครับเป็นรายงวดเป็นรายเดือนบ้างเป็นรายปีบ้างและแบบไหนมันจะดีกว่ากันครับข้อดีของแบบรับก้อนเดียวนะครับก็คือเราจะได้เงินก้อนใหญ่มาตุ้มเดียวทีเดียวเลยนะครับทีเนี้ยเราก็เอามาบริหารจัดการเองนะครับเราอยากจะไปใช้จ่ายอะไรตรงไหนก็ได้ก็ตามใจเราเลยครับส่วนข้อเสียนะครับก็คือมันเสี่ยงที่จะหมดไวนั่นเองครับคือถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่ได้มีวินัยการเงินที่ดีหรือว่ามีนิสัยใช้จ่ายที่แบบตามใจตัวเองมากไปนะครับใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยง่ายจนเกินไปอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงให้เงินก้อนนั้นมันหมดเร็วได้อย่างอีกข้อหนึ่งก็คือความผันผวนของการลงทุนสมมติว่าเราได้เงินก้อนนั้นมาใช่ครับแล้วเรามีความคิดที่จะเอาเงินก้อนนั้นเอาไปลงทุนต่อนะครับหรือว่าเอาไปหาสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอื่นอะไรเงี้ยและถ้าสมมติเราไม่มีความรู้ในเรื่องการลงทุนที่เรามองไว้นะครับมันก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนที่ได้มาตอนแรกเนี่ยอาจจะหายไปก็ได้หรือว่าอาจจะขาดทุนได้เหมือนกันครับส่วนข้อดีของผลตอบแทนที่ได้รับเป็นรายงวดครับก็คือแน่นอนครับว่ามันจะการันตีแน่ๆว่าแต่ละงวดจะมีรายได้เข้ามาหาเราแน่ๆนะครับทุกๆเดือนทุกๆงวดทุกๆปีอะไรเงี้ยครับมันเหมือนกับเรามีห่านทองคำแล้วไอ้ห่านตัวนั้นอ่ะมันก็ออกไข่เป็นทองคำให้เราตลอดแต่ข้อเสียของการรับเป็นรายงวดก็คือมันไม่มีเงินก้อนใหญ่ครับถ้าตอนไหนที่เราอยากจะได้สินทรัพย์อะไรหรือว่าซื้ออะไรที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องรอสะสมเงินที่ได้จากรายงวดอ่ะทีละเล็กทีละน้อยหรือถ้าจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่จริงๆก็จำใจต้องแบบถอนเงินหรือว่าถอนเงินต้นจากสินทรัพย์อันนั้นมาครับการรับเงินก้อนเดียวนะครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องมีวินัยทางการเงินสูงความรู้ในเรื่องการลงทุนที่มากพอนะครับคือมั่นใจได้ว่าถ้าสมมติเราจะเอาเงินก้อนนั้นเอาไปบริหารจัดการต่อไปลงทุนต่อนะครับมันก็เป็นการการันตีว่าเราจะไม่ขาดทุนจากการลงทุนนะครับส่วนการทยอยรับเป็นรายงวดครับก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงเนาะต้องการการันตีแน่ๆว่าแต่ละงวดน่ะเราจะมีรายได้เข้ามาทุกๆเดือนไม่ต้องการที่จะเสี่ยงอะไรนะคืออาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงครับไม่อยากจะปวดหัวในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมอีกเรื่องที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้คำนึงถึงนะครับก็คือการเสียภาษีมันจะมีการลงทุนบางอย่างที่จะต้องนำผลตอบแทนที่ได้นะครับเอาไปเสียภาษีแต่บางอย่างก็ไม่ต้องเสียภาษีครับผลตอบแทนที่ต้องเอาไปเสียภาษีนะครับอย่างเช่นส่วนต่างกำไรจากการขายที่ดินการขายอสังหาริมทรัพย์บางคนเข้าใจว่าหลังจากที่เราถูกหักหน้าที่จ่ายจากสำนักงานที่ดินแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินก้อนนั้นเอาไปเสียภาษีซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ2ครับกำไรส่วนต่างจากหุ้นนอกหรือว่ากองทุนนอกนะครับคือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีการลงทุนซื้อหุ้นนอกโดยตรงครับหรือว่าลงทุนในกองทุนนอกโดยตรงเนี่ยถ้าเราขายกำไรหรือขายหุ้นแล้วแล้วมีกำไรส่วนต่างนะครับเราก็ต้องเอากำไรตรงนั้นยื่นเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีอยู่ดีครับโดยยื่นเป็นหมวด40วงเล็บ4ครับ3ครับเงินปันผลจากหุ้นกับกองทุนรวมเงินปันผลตรงนี้นะครับเราจะโดนหักภาษี 10% อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็น Final Tax นะเราสามารถที่จะเลือกไม่ยื่นเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีก็ได้ส่วนผลตอบแทนที่ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ1ก็คือเงินจากประกันสะสมทรัพย์เงินจากประกันสะสมทรัพย์นะครับเราจะได้เป็นก้อนเดียวเมื่อครบสัญญาเขาจะคืนเงินต้นมาให้เราพร้อมผลตอบแทนทีเนี้ยไอ้เงินที่เราได้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวเลยครับ2ครับเงินจากประกันบำนาญเงินจากประกันบำนาญเนี่ยเราจะได้เป็นรายงวดทีเนี้ยไอ้แต่ละงวดแต่ละปีที่เราได้เราไม่ต้องเสียภาษีเลยครับ3ครับส่วนต่างกำไรจากหุ้นไทยแล้วก็กองทุนไทยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลงทุนในหุ้นไทยหรือว่ากองทุนไทยนะครับแล้ว เราขายหุ้นหรือขายกองทุนแล้วมีกำไรส่วนต่างไอ้กำไรส่วนต่างตรงเนี้ยยังได้รับยกเว้นภาษีอยู่นะครับยังไม่ต้องไปยื่นเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีสุดท้ายครับไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือค่าแผนเกษียณที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันสามารถสร้างผลตอบแทนให้แบบตามที่เราคาดหวังไว้นะครับมันก็โอเคแล้วครับ